ยินดีต้อนรับกลับสู่ Gearhead Garage ที่ ซึ่งพละกำลังมาบรรจบกับความแม่นยำ และทุกคันมีเรื่องราว เป็นของตัวเองวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรถกระบะ Nissan Navara ปี สองพันยี่สิบหก ที่ไม่เพียงแค่ยังคงอยู่ในกระแสนิยมแต่ยังพัฒนาไปอย่างน่าประทับใจตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Navara หรือเป็นคนที่เคยสงสัยในความสามารถของมันรุ่นใหม่นี้มีอะไรให้คุณเซอร์ไพรส์แน่นอน และเราจะมาวิเคราะห์กันอย่างลึกซึ้งในเรื่องสมรรถนะพร้อมกับสรุปภาพรวมของภายในห้องโดยสารแบบสั้นๆมาเริ่มกันที่เรื่องพละกำลังใต้ฝากระโปรงของ Navara สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด สองจุดสาม ลิตร ที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อการกระจายแรงบิด และประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการลากจูงลุยทางวิบากหรือแม้แต่การขับขี่ในเมืองอย่างมีพลังที่สำคัญ กว่านั้นคือวิธีที่เครื่องยนต์นี้ส่งพละกำลังออกมา เรียบลื่นเป็นเส้นตรง และแทบไม่มีอาการรอรอบเลยกราฟแรงบิดถูกออกแบบใหม่ ให้ดึงแรงขึ้น ตั้งแต่รอบต่ำ ส่งผลให้ตอบสนองต่อคันเร่งได้ดีขึ้น เมื่อเจอสภาพถนนที่ยากลำบาก หรือเวลาบรรทุกของหนัก ถ้าคุณเคยคิดว่าเครื่องดีเซลมันอืดรุ่นนี้อาจทำให้คุณเปลี่ยนความคิด ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดแล้วแต่รุ่นย่อย ซึ่งทั้งสองแบบทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่เกียร์อัตโนมัติปีนี้ ต้องยกนิ้วให้จริงๆ เพราะได้รับการจูนมาใหม่ ให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่มากขึ้นยืดรอบให้ได้นานขึ้นเมื่อขับขึ้นทางชัน หรือปรับให้นุ่มนวลเวลาแล่นทางไกลเป็นระบบที่ฉลาดและที่สำคัญคือมันรู้ใจคุณ พูดถึงความนุ่มนวลในการขับขี่รถกระบะหลายรุ่นมักจะเสียคะแนนในเรื่องนี้แต่ Navara สองพันยี่สิบหก เลือกใช้ระบบช่วงล่างด้านหลังแบบ multi-link ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ ในรุ่นย่อยส่วนใหญ่ ซึ่งช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยไม่ลดทอนความสามารถในการบรรทุกแต่อย่างใดไม่ว่าจะอยู่บนทางหลวง หรือทางลูกรังช่วงล่างนี้ซับแรงสะเทือนได้ดีกว่าคู่แข่งหลายรายการควบคุมรถก็ยอดเยี่ยมสำหรับรถขนาดนี้ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าให้ความรู้สึกพอดี ไม่เบาเกินไปไม่หนักเกินไป และให้ feedback ที่ดีพอจะให้คุณมั่นใจเวลาขับเข้าโค้งหรือเปลี่ยนเลนกระทันหันขับในเมืองก็ไม่รู้สึกเทอะทะและรัศมีวงเลี้ยวที่ลดลงในปีนี้ก็ช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้นมาก ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นอีกจุดที่โดดเด่นควบคุม ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ และมีระบบจัดการสภาพพื้นผิวใหม่ที่ปรับการตอบสนองของคันเร่งระบบควบคุมการยึดเกาะและเบรกตามโหมดที่เลือกไม่ว่าจะเป็นทรายหิมะโคลน หรือหิน Navara จะปรับตัวให้เหมาะกับสถานการณ์ระบบล็อกเฟืองท้าย ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่น Pro ซี เอ็กซ์ และรุ่นสูงกว่านั้นก็ยิ่งเสริมความสามารถในการลุยทางวิบาก และไม่ใช่แค่ดูดีเท่านั้น เพราะเราทดสอบจริงในหลายสภาพแวดล้อม เนินสูงลำธารทางลูกรัง และมันก็ผ่านทุกด่านอย่างมั่นใจระบบควบคุมการลงเขา และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันทำงานได้ราบรื่นระยะใต้ท้องรถที่สูงกว่า สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ก็เพียงพอที่จะหลีกเลี่ยงอุปสรรคใต้ท้องและมุมไต่ และมุมจากก็อยู่ในระดับที่แข่งขันได้ โดยกันชนถูกออกแบบมาให้ไม่ติดพื้นง่ายๆ ที่น่าประทับใจไม่แพ้กันคือความเงียบในห้องโดยสารฉนวนกันเสียงได้รับการปรับปรุง ด้วยกระจกที่หนาขึ้น และวัสดุกันเสียงรอบเครื่องยนต์ และซุ้มล้อแม้จะขับที่ความเร็วสูงหรือวิ่งทางวิบากเสียงลม และเสียงยางยังคงเงียบสงบเครื่องยนต์ดีเซล ก็ได้รับการปรับแต่งให้เสียงนุ่มขึ้นไม่ดังกระโชกโฮกฮากเหมือนรุ่นก่อน ก่อนจะจบบทขอ